หมิ่นนะ
นะคะ
จดเลยจดเลยจดเลยนะ
ไม่
พยานเพียบ
อยากรู้อยากเข้าถึง
ผมถูกดูหมิ่น
แล้วผม
แฟชั่นเฉยๆค่ะ
คนที่นี่ที่เป็นลอนๆเป็นรูๆนี่เอาไว้ให้ตัวอะไรอยู่อะ
มัน การว่าวค่ะการว่าว
มันเป็นแฟชั่น
นกแก้วมาคอ
ให้ลมระบายให้ระบายอากาศไง
นกแก้วมาคอ ผมนึกว่า
เดี๋ยวหนังหัวมัน
อ๋อระบายอากาศ
ตาม
ชื้น
แล้วเสื้อผ้านี่ใครเขาสั่งคุณแต่งตัวเนี่ยคุณโหผมอยากจะเห็นคนที่ หาเสื้อผ้ามาให้คุณใส่จริงๆเลย
แอปสแต็ก แอปสแต็ก
ใช่
แอปสแต็กถ้าเข้าไปถึงศาสตร์จะไม่เข้าใจครับผมอันนี้
ช่างครับ ซ่อม
อุ้ยขอโทษค่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวเมื่อกี้เส้นกระตุกไม่โอ้โหเอาไป2,000 เลยยังไม่พออีก
500 500 500
เฮ้ย
เฮ้ย โฟกัสไอ้จนนะเนี่ย
ไปเถอะ
พี่นี่ก็พี่นี่
ไปเถอะทุกคนอย่าเสียเวลา
มึง
ก็พี่นี้
คุยกับเขาเลยให้เขาไปทำงานเถอะ
ไอ้นี้ไอ้ออกเวรก่อนนะอยากออกเวรนะ
โอ๊ยโอ๊ยขับแบบนี้
ออกเวรก่อนแล้ว
โอ้ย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 
อย่าชนผม <laughs> อะไรนี่ไปขับรถไล่กูกันทำไมวะเนี่ย โอ้ยมือใหม่หัดดิฟทั้งนั้นเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้มันต้องขนาดนี้กันเลยเหรอวะเฮ้ย โอ้ไปหัดดิฟกันไกลๆได้ไหมอ่ะ
เอ้าคุณไฟเขียวแล้วคุณมาจอดทำไมเนี่ย
ไปเขียวครับไปเขียวครับ
โอ้โหประกบหน้าประกบหลังขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้
เอาคุณ
ย
เมื่อกี้ผมขับถูกเลนนะผมเข้ามาเลนขวา
เอ้าคุณเอาอีกแล้วเหรอคุณเอาอีกแล้วเหรอนี่คุณเอาอีกแล้วเหรอ
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งมึงจะเอาเราได้กูชนไม่ใช่เหรอ
ไม่ทำไมคุณต้องมากวนพวกผมอะพวกผมขับดีดี
เออพี่ขอโทษผมขอโทษโอ้
ใช่
แม่ง
น่ะพี่ผมบอกให้ลงมาลงมาน่ะคุณไม่ลงอ่ะ
อันนี้คือ <laughs> ภาษามือเนี่ย
จะลงไม่ลงครับถ้างั้นคุณถอดวิกมาให้ผม คุณถอดวิกมาให้ผม
ผมจริงไม่ได้ใส่วิก
ผมขอเข้าคุณได้ไหมล่ะถ้างั้นอ่ะ
ไอ้นี่
ขอแว่นก็ได้อะแว่นก็ได้
<laughs> ไม่ให
ผมข้อรองเท้าแวนสีชมพูของคุณก็ได้
อะไรไอ้นี่มันกุ้ยไอ้พวกนี้มันจี้เหรอไอ้พวกเองจี้เหรอ
ผมเบื่อแวนสีดำแล้ว
นี่
งั้นขอจอดรถข้างนึงนะ
เออเอาดีเอา จะลงปะจะลงปะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโรงพักอยู่แค่นี้นะทำอะไรเกรงใจโรงพักหน่อย เอ้ยโอ้โหประตูกูรูดเลย ฮัลโหลเกรงใจโรงพักกันหน่อยทุกคน โรงพักอยู่แค่นี้เอง
ขอจบข้างนึงแล้วกัน
เอางี้
โอ้ รู้จักไหมรู้จักไหมเดี๋ยวไปแจ้งตำรวจโทมัสแม่งเลย
นะเดี๋ยว เอางี้แล้วกัน
เออเขานอนแล้วไอ้บ้านนั่นน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะปล่อยคุณไปแต่คุณห้ามไปใส่ประตูนะโอเคปะคุณต้องขับอย่างนี้นะถ้าผมเห็นประตู
ห้ามใส่ประตู
ถ้าผมเจอคุณอีกครั้งผมไม่เอาคุณแล้วแน่
คุณผม
อ้าว
แต่คุณห้ามใส่ประตูโอเคปะห้ามใส่ประตู
อ่า
ใส่หน้าใส่หน้าคุณได้ไหมครับ
โอ้โหลง
เอ้ยถอดอีกฝั่งเลย
ไปฝั่ง
<laughs> มันตามกูอีกเหรอ ไอ้เหี้ย ไอ้แพ้ อุ้ยอุ้ยปิงอุ้ยไอ้เหี้ย
พี่
เด้ง
ว่าไง
ไม่โดนพี่โดน
โห
อีโอ้โหเป็นไงดิฟโคตร <laughs> ไม่เป็นละไม่เป็นละ เฮ้ยทำไมพวกนี้มันไล่กูกันเนี่ย
ไปทำไมวะ เดี๋ยวหนูก็โดนลุม
ไปกินข้าว <laughs> ลงมา ลงมากันทั่วหน้า
นะ
ฮัลโหลทำอะไรกันเนี่ย ไม่ได้
คุณเอามาแลกกับผมไหมล่ะเนี่ยรองเท้าแบรนด์ของผมกับรองเท้าแบรนด์ของคุณ
ไม่ได้คนมันคนละระดับกันครับผม
คอเวิร์ดผมไม่ได้ซักอะแลกได้ป่ะครับ
อะไรนะเอาเลยนะ
คอเวิร์ดผมซักแล้วเนี่ยขอแลกสีชมพูเพราะว่าสีมันจีดจ้า
ไม่ได้ดิผมเข้าธีมไงผมใส่ชุดเข้าธีม
เออคุณลองมาแลกกับผม
ไม่ขอหน่อยไม่ได้ไงอะ ไม่งั้นขอจกหลังนะขอจกหลัง
โอ้ ฮัลโหลข้างหลังช่วยด้วย
มาน้ำออกอะนะ
ไม่เขาช่วยคุณไม่ได้หรอกครับเขาช่วยคุณไม่ได้
เขาชื่อไม่ได้เหรอเขาคือใครไม่รู้
หรอกใช่แล้ว
ไอ้พวกนี้มันอะไรเนี่ยบ้านป่าเมืองเถื่อนกันหรอ
คุณอย่าเข้ามาครับ ไม่งั้นคุณจะโดนทำร้ายร่างกายด้วย
บ้านป่าเมืองเถื่อนกันเหรอเนี่ยทุบรถกันเนี่ย
หมดอะคิดดู
ไม่คุณไม่ยอมขอจกหลังนะโอเคป่ะ
มาสามคนคิดว่าเจ๋งเหรอครับอุ้ยโอ้โหใจเย็น
โหคุณทำลายทรัพย์สินของรัฐนะเนี่ย
ไม่
จะมากินข้าวอะไรกันวะเนี่ย <laughs> ข้างนอก
เป็นครับอร่อยอร่อยไหมครับ
อ
ฮัลโหลื
ม อ
อร่อยไหม
ใจตำรวจหน่อยไอ้พวกนี้มันเป็นกุ้ย
ร่อย
ผมไม่
ระวังระวัง
ได้กุยนะ ผมไม่ได้กุยคุณหากที่กุยผมไม่ใช่กุย คุณหากที่กุย
ถ้าคุณจริงใจกับผมจริงคุณต้องถอดหมวกมาคุยกับผมเล่า
ใครก็ได้ที่กุย ถ้าคุณไม่ทำกับผมนี่ผมไม่ใช่กุยคุณไม่ใช่กุยผมก็ไม่ใช่กุย
แต่คุณ
ไม่ทราบว่า
พวงองุ่น
เลิกกินได้ละคุณเลิกกินได้ละลุกลุกลุกได้ละลุกได้ละ
พอละ
ก็ข้าวเขาอร่อยผมก็ต้องกินเยอะๆดิ
บนหัวคุณนี่ผมหรือปะการังเนี่ย
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ยผู้สมรู้ร่วมคิดคนหนึ่งเหรอ
นายหญิงผมมาแล้วนายหญิงผมมาแล้ว คุณทำอะไรให้เกียรตินายหญิงผม
<laughs> แต่หญิงคุณอะต้องให้เกียรติร้านนี้บ้างนะ
เอ้าบลูเบอร์รี่อะไรก็ได้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยน้อง
อย่ามาสะกิด
ถอยหน่อยได้ปะพอดีผู้ใหญ่เขาจะคุยกันนะ
<laughs> กูไปแล้วไอ้สัสไอ้พวกนี้
เอ้ยจะไปไหน
คุณจะไปไหนครับ
อุ้ยชนรถแบบนี้โทรแจ้งตำรวจได้นะคะ
โอ้โห อ๋อนี่คือผมแจ้งไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ย่า รถจ้า
ไม่ใช่สิครับ
กูโดนมาแล้วนี่กูแจ้งความไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
คืออะไรตกใจลืมล็อกรถ
คนตั้งเยอะช่วยผมหน่อย
ครับ
ไม่อยากจะให้คอนจาปากหน้านายโอเคไหม
นี่เพื่อนผมมาแล้วเพื่อนผมมาแล้วนายช่วยผมหน่อยนาย
นายทำฉันหัวร้อนจะดีกว่านะ
เดี๋ยว
ไม่รู้ครับเขาไม่รู้จักคุณครับอย่าคุณแผลครับผมไม่รู้จักคุณ
เพื่อนผมเพื่อนผมคนนั้นเพื่อนผม
ฉันไม่อยากให้แกต้องวุ่นวายกับฉันนะเข้าใจไหม มันจะไม่ดีนะเข้าใจไหม
<laughs> ใช่ใช่ อย่าวุ่นวาย
ไม่คุณ มาคุยกับท่านหญิงก่อนคุณมาคุยกับท่านหญิงก่อน
อุ้ยดูอี
อุ๊ย
จะ โดนยำแกกเลย โอ้ก็ดูดีแต่ละคนก็แต่งตัวดูมีฐานะนะแต่ทำไมทำนิสัยกันอย่างนี้อ่ะเป็นกุ้ยกันหล่อทุกคน
ผมไม่ได้เป็นกุ้ยครับ
เป็นกุ้ยช่ายไง
ผมเป็นม้า
เป็นกุ้ยช่าย
ใช่ ผมเป็นม้าตัวผู้นะ ผมชอบเลี้ยงหน้าคนนะ
เอางี้ดีกว่าคุณต้องการอะไรกันดีกว่ามาล้อผมแบบเนี้ย
คุณต้องขอโทษคนนี้ แล้วคุณก็ต้องชดใช้ค่าเสียหาย
คุณต้องขอโทษนายหญิงของผมเซอร์ไม่งั้นผมจะเอาค้อนจามหน้าคุณเดี๋ยวนี้เลยนะ
อย่าไปเรียกค่าเสียหายเขาเลยค่ะเมื่อกี้เขายังขอเงินการ์ดอยู่เลย
ผมว่าเรียก
เออก็รู้
อ๋อโอเคครับ
เขาดีกว่า
ว่าไม่มีตังค์
โอ้โหนี่ คุณเดินมาพอมาขอตังค์เขา
อะไรวะ เสียง
เบาเบา
เอ้ยทุกคนค่ะล้อมเขาไว้ก่อนค่ะล้อมเขาไว้ก่อนค่ะ
ไม่บอกกันอย่างนี้ก็ไม่ล้อมไม่ให้ล้อมหรอก
ไม่คุณจะเดินไปไหนอะมานี่ดิ เอาเฮ้ย
นี่เลยครับ
เอาไอ้สัส
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวการ์ดโทรทำเฮียแป๊บนึงนะคะ
อาเฮียดิ
เฮ้ยมีเฮียได้วยเหรอ
เฮ้ยไอ้สตีฟเลิกเรียนหน้าเขาได้แล้ว
ได้ สวัสดีพี่
เฮ้ย
เฮ้ยฮัลโหลผมมีค่าเสียเวลาปะ
เฮียเรากำลังมา
อย่าให้มันหลุดไป
ต้องมาให้รอให้ผมรอเหรอ
เฮ้พี่
ให้ผมรอเหรอ ผมไม่รอเสียเวลาทำมาหากิน
คุณเห็นลิ้นผมไหม คุณเห็นลิ้นผมไหม ผมถาม
เห็นโอ้คุยกันดีๆก็ได้อยากจะให้มองอ่ะ
คุณเห็นลิ้นผมไหม
อย่าเก็บทรงไม่ค่อยอยู่
สงสัยขอบตาดำนอนดึก
ทำไมมันมาอย่างนี้
เฮ้ย โอ้โห
คุณไม่มีลูกกระตาเหรอ
นั่นไงคะเฮีย
โอ้โห
เฮียกัดมาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วโดนแน่บอกเลยว่าโดนแน่
เฮียคะทางนี้ค่ะ
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยบอกเลยว่าโดนแน่เชิญครับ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 
เออสวัสดีครับเฮีย
ครับเฮีย
เฮียคะคือเขาทำการ์ดอะค่ะเขาหาเรื่องการ์ดตั้งแต่อู่อะ
มีอะไรมีอะไรหรือมีอะไรอ่ะไอหัวนี่นะหัวละ
คุณพูดเลยให้เกียรติเสียผมด้วยนะ
คืออย่างนี้นะคือผมก็ไม่ได้อะไรมากหรอกนะแค่แบบตีหนึ่งผมก็ไหว
สับตอกได้ไหมสับตอกไหม
คือจริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากจะสู้คนหรอกนะครับ
เองจะมากเกินไปแล้วนะ นี่นายทำกับอากงฉันอย่างนี้เลยอย่างนั้นเหรอฮะ มันจะมากเกินไปแล้ว
เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักก่อนนะคะคนนี้ชื่ออะไรนะคะ
คนไหนคนไหนคนไหนคือคนนี้
ไม่ต้องรู้หรอกค่ะไม่ได้แนะนำให้คนรู้จักอะค่ะ
ถ้าคนนี้คือท่านประธานฟูจิบายาชิซาไคประธานบริษัทแห่ง
คนไหนครับ คนที่หน้าตีตีนี่ใช่ไหมครับเนี่ย
บริษัทญี่ปุ่น
เฮ้ยไอหัวฟูเองจะบ้าเกินแล้ว
ไออัฟโล
หมายถึงว่าหน้าตีหล่อตีตีหล่อตีตี
ฉันว่านายควรพูดปากดีๆนะ
แกอยู่นิ่ง
โอ้โหขยับไม่ได้มาที่นี่คือขยับไม่ได้นะเห็นไหมเนี่ย
เอาละนายควรหุบปากแล้วฟังเฮียฉันพูดโอเคไหม
ดูดีเดินไม่ได้เนี่ย
มัน จะเป็นสิ่งที่ดีต่อนาย มันจะทำให้นายนั้นไปต่อได้ แต่ถ้าเกิดว่านายไม่ฟังแล้วก็นายอาจจะต้องไปจมอยู่ใต้กองตีนซึ่งไหนสักแห่งก็เป็นได้
ได้ครับ
ๆตายนะแกเข้าใจไหมคำว่าตายนะ
ใช่แล้ว
คุยกับคงบ้าไม่รู้เรื่อง
อะไรนุ่มเพื่อนว่าไงเพื่อนเพื่อน เพื่อน
อย่าไปเรียกเขา
คุณเรียกใคร
เพื่อน
เพื่อนค่ะสงสารเขาค่ะ
ไม่มีใครสนใจหรอก
เพื่อนผมเพื่อนผมเพื่อน
เอาละแกอย่าพูดมากดีกว่านะไม่งั้นแกหรอก
ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อน
ใช่ครับทุกคนออกไปก่อนนะ
จำได้ปะ
เออฉันแนะนำให้พวกนายออกไปก่อนนะ
เพื่อนเรามีเรื่องว่ะเพื่อนไอ้พวกนี้มันหาเรื่องเราว่ะ
ไม่งั้นนายจะเป็นคนบ้านะ
ครับผม
ทุกคนเพื่อน เพื่อน นี่แหละเพื่อนกิน
หัวฟูแกหุบปากไปเลยนะ ถึงจะไม่เป็นเรื่องไง
ผมก็ทักทายเพื่อนเก่ากันหน่อยไม่ได้หรือยังไง
เออ ใครเพื่อนแกน่ะ
เห็นไหมเนี่ยเขาขับผ่านกันเขาแบบเรามาขวางถนนกันเนี่ย ไงผมโดนรุม 3 4 5 คน6 คนเลยวะเนี่ย
เชิญครับเชิญครับเฮียเชิญครับ
คือจริงๆแล้วอ่ะผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมบอกตามตรงเลย
ทำผิดครับคุณอย่าเถียงครับคุณอย่าเถียง
เอาละไอ้ป๊อปขาวเองควรไปซะไม่งั้นเองจะต้องตาย
ไปก็ได้ไปดิไปดิไปดิไปแล้วเนี่ยไปแล้ว
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
<laughs> ผมพร้อมที่จะไปตลอดเวลาเลยนะเนี่ย เพื่อนเพื่อน อยู่นี่เพื่อน เพื่อน เป๋าเพื่อน
รู้จักเขาด้วย
เพื่อนหันหลังหันหลังอยู่หลังอยู่หลังมานี่มานี่เพื่อน
เฮ้ย แก
ไม่เงียบไปนะ
จะเงียบไหม
อะไรวะนะ
จะเงียบไหม
เพื่อน
ถามว่าจะเงียบไหม
อะไร
ว่าไง
เข้าใจไหม
จะบอกให้นายออกไปเอ้
โอ๊ย นี่นายต่อยฉันอย่างนั้นเหรอนายต่อยฉันนายก็ต่อยฉัน
ฟัง
โทษทีครับเมื่อกี้คือจะยื่นมือกับเอาไปสัมผัสเพื่อนสักหน่อยคือเพื่อนวิ่งไปก่อน
อย่างนั้นเลย
ฉันบอกให้นายออกไป
ไม่รู้ไม่เห็นปิดตาอยู่ไม่รู้ไม่เห็น
จะบอกให้แกหุบปากหุบปาก
ถ้านายไม่ออกนายจะโดนด้วยนะ
คือเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ผมก็อยากจะเซฮายกันสักหน่อยไม่ได้หรอ
แค่แกแขบไปแต่เซนเดียว แกได้ตายจบกองตีอยู่ตัวนี้
ตบกระโหลกข้อสั่งสอนแล้วแหละ
เออคืออย่าขยับอย่าขยับมากได้ไหมคะคือกลิ่นมันโชยน่ะ
แกกล้าเต้นต่อหน้าฉันอย่างนั้นเหรอ
กลิ่นมันโชยมาหากัดน่ะ
อย่างแกฉันจะเริ่ม
เฮ้ย อุ้ยโอ้ย ตายกู โอ้ยไอ้กูเกือบตาย กูเกือบตาย
แกจะอยู่ไหนมายอมรับกรรมของแกซะเดี๋ยวนี้
ก็มาดิกูให้หมดเลย ให้หมดเลยขอร้องก็อย่างเดียวว่าอย่าหนีขอร้อง
แกนั่นแหละอย่าหนียอมเลย
แป๊บนึงแป๊บแป๊บ
หัวฟูกระจายชะกันทั้งแปด ตัวนะ
อุ้ยไอ้นี่กูแตกกูแตกกูแตก โอ้ย ตอกไปขี้ ชีวิต
แกจะหนีไปไหน
เก่งจริงอ่ะ ก็อย่าวิ่งได้ปะขอร้อง
ก็เก่งนะ เลือด
กูแตก
จะหมดหรอ
เอ้าหลุด หลุดว่ะ เอ้า
ยังไม่ได้หลุดนะ
หลุด
แค่ตาย
แต่กูอีก
เอาละ
เอาละ
ทุกคนนะนี่คือจุดจบของคนที่ทรยศนะ
วัวไปกองนะเจอกัน
ของคนที่กล้าหือกับแก๊งเรา
อ้าว กูกดผิด พี่เรียกหมอกูโทรเรียกหมอ ไอ้เหี้ยแหม
ครับบายพอ
ทำไมเองไม่ช่วยพี่
พี่อยู่ไหน
ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่หน้าโรง
พี่อยู่ไหน
ร้านอาหารนะ ไอ้พวกนี้มันรุมสกรรมพี่